เราชาวตำบลเกล็ดแก้วนะครับได้ จัดกิจกรรมนะครับ100 วันนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากเชิญนายกรัฐมนตรีกล่าว อะไรกับน้องๆครับขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกนะว่า ผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ออกมา ผมก็จะเดินขึ้น เกือบทุกปีนะขึ้นได้ เพราะช่วงที่ผมเดินขึ้นผมมาขออะไร ผมก็จะได้สิ่งดีๆตลอดทำให้สำเร็จนะครับ วันนี้แล้วก็ทุกท่านที่ เดี๋ยวเรากลับไปทำบุญด้วยนะครับ วันเป็นวันดีนะครับ แต่ก็ขอแค่รางวัลที่2นะ เพราะว่าผมหนี้ยังเยอะอยู่นะ เอาแค่รางวัลที่2อย่าไปริอาจขอรางวัลที่1วันวิ่งนะครับ ใครไปถึงก่อนก็รีแลกซ์ก่อนนะครับ แล้วก็รอกันนะครับ ก็ไปให้ถึงนะครับ
2 3อีกครั้งหนึ่งครับ 1 2 3กดไลค์หน่อยครับ1 2 3
โอ้โห เบื่อจริงๆเลย เอาข้างหลังค่ะ20 ครั้งค่ะ12 13ได้นะคะ3 4 5 6 7 8 17 18 19 20ท่าต่อไปค่ะ7 8 9 10 11 12 13 7 18 19 20และท่าสุดท้ายนะคะ
นะครับ ท่านนายกวิ่งไปแล้วนะครับ ระยะ 4 กิโลครับ 4 กิโล 4 กิโลนะครับคอยดูกันนะครับ โอเคนะครับ
จานพาวิ่งขึ้นเขาอ่ะ
ได้ทองนะ กลับแบบพ่อเลย ของที่
เล่าพี่แมวครับเล่าครับเสื้อพี่แมวเสื้อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะระสักการเรหิ ราชนาวิกานัง ราชโอระสัง
ราชโอรสัง
สักกะโลมะอัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนัง
โภชนัง
เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
รับดาบไว้พางช้างบนยอดครับ พี่แม่อ่านมองกล้องหน่อยมองกล้องอีกทีเลยครับ
ปอหน้าออกมาหน่อยครับ โอเคครับ เรียบร้อย
เนี่ยหนูซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วลอตเตอรี่หนู
3 2 2 6 9 เอาละงวดนี้
1 2 3ครับ อีกครั้งครับ1 2 3กดไลค์หน่อยครับ1 2 3ขออนุญาตฝั่งนี้นะครับ พร้อมครับ1 2 3ครับ กดไลค์หน่อยครับ1 2 3อีกทีครับ1 2 3